พี่ผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้
พี่ต้องมาหลบหลังผมมาเฮ้ยพี่เพื่อนมันตายแล้ว อ้าวเฮีย
เอาแล้วเราติดเครื่องทำไมอ่ะ
ผม
เอาพี่
skill check ติดไงผมชินว่ามัน
เอาดิพี่เอาดิพี่เอาดิพี่เอาดิ
เอาผมดักอยู่พี่เอาเอ้ยมัน
เอาอะไรอ่ะเฮ้ย
เอาดิพี่ตามมา ผมมีอีกสองหมัดพี่ผมมีอีกสองหมัด บอนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
ตีหมัดพี่ตีหมัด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  พี่อย่า
เอ้ยมันขึ้นไปแล้วซ้าย
พี่ผมไม่มีของอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
เอางง
คือความจริงแล้วพี่ดอนเนี่ยเป็นตัวที่ควรที่จะมี skill ที่แบบว่ามันโหดกว่าไม้หวายเว้ย สามารถแทงเข่าได้อย่างเงี้ยแทงเข่าใส่ผีนะ
แทงเข้า
จับคอผีแทงเข่าอย่างเงี้ย
โหดเกิน
ผมเกิด ใต้ถุน ไปสี่เหลี่ยม พี่ระดานมันส้นตีนมันไม่เคยแบบเอื้ออำนวยให้กับเราในการเล่นเลยนะพี่
กลาง
แต่ผมเจอดาบแล้วแค่นั้นแหละ ผมลืมดูว่ามีใต้ถุนมั้ยวะ
เจอยาแล้ว ผมโยนลงรูไปแล้ว
เฮ้ยพี่
นี่ไงโยนแบบเด้งๆ
คุกมีกล่องหนึ่ง กลางมีกล่องหนึ่ง สี่เหลี่ยมมีกล่องหนึ่ง
เปิดกล่องทองขวาบน
ไม่ดูแล้ว คุกมีเครื่องนะ พี่เอกนะพี่
ครับวิ เพื่อนโดนไล่ในโบสถ์มั้งเมื่อกี้ผมเห็นลงไปโบสถ์แล้วลงไปมะละกอ
รอเซอร์นักมวยดีกว่าเออ ไม่เซอร์นักมวยอ่ะมันจะเหมือนกับมีประคำอ่ะ
นักมวยน่าจะดี
ทุกๆทุกๆ30 วิอ่ะสามารถวิ่งไปเตะได้อ่ะ
แบบ โอ้โห
เอ้ย
การคอเงี้ย
ทุกๆ เออทุกๆ40 วิอ่ะจะสามารถแบบเตะได้เหมือนมีประคำอ่ะ damage เท่าประคำอ่ะ
ซ้ายบนมีทูบแล้วพี่ แต่เพื่อนอยู่ซ้ายบนโดนไล่อยู่
ใต้ถุนไม่มี เออผมเปิดมาละกา
อ๋อเจดีมีแท่นเจดีมีแท่น
หายแล้วเกาะดำด้วยพี่ เชื่อผมวิ่งไปไม่ทันมัน
ซ้ายบนของครบแล้ว
โอเค ผมกำลังจะเปิดมาละกาพี่ตั้งอะไรได้ปะ
ได้ผมตั้งอยู่
ผมต้องสวดเลยวะ
มึงเตะกูแทงแบลบอกทุยมึงเตะกูแทงเบลบอก
เชื่อเปิด
เฮ้ย ไม่นะ
มันแตกหนึ่ง เพื่อนมีกันเองพี่เพื่อนมีกันเองตัวนี้มี skill กันเองเพื่อพี่ยังไม่รู้
เอ้ยไอเชี่ยเอ้า แล้วทำไมมาไม่มีเสียงวะ
เอาอีกแล้วเหรอ
โดนฟรีหนึ่งแผลเลย
ซ้อมไม่ได้แล้วกูดูสภาพ
แล้วทำไมผมโดดฝั่งนี้วะ
ได้ได้ได้พี่
มันเฝ้าวิญญาณพี่
โอเคโอเคครับมันถอย มันเป้าวิญญาณก็
เฮ้ยไม่เฝ้า นี่ไงล่ะบอ
เปิดกรอบพี่เปิดกรอบเปิดกรอบเปิดกรอบผมจะไปเล่นตู้ผมจะไปเล่นตู้
โอเค
ตู้บัวใหญ่พี่ตู้บัวใหญ่
ได้เฮ้ยยาอยู่นี่วะ ยาอยู่นี่เข็มเหรอมีสองเข็มเหรอเนี่ย ผมชุบเพื่อนเลยดีกว่า พี่วลินสวัสดีครับพี่ ขอบคุณ10 ดวงนะครับโอ้พี่คานอนด้วยครับ50 ดวงสวัสดีครับพี่ เพื่อนเพื่อนสวดดิได้ปะ
พี่แต่ผมทำยังไงให้มันใช้ก่อนเนี่ยพี่ พี่มาตันตู้ให้หน่อยอยู่ไอ้ตายล่างพี่แล้ว
โอ้โห อ่ะตู้ไหนอ่ะตู้นี้นะ
พี่มันกรอบไปแล้วพี่
ตู้ซ้ายกลางนะตู้ซ้ายกลางนะ
พี่ผมเล่นตันตู้อยู่เล่นตันตู้อยู่
เอา หาให้แล้วกัน
โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเดี๋ยวพี่ตู้สายกลางเหรอผมไปไม่ถึงว่ะ
ตู้ซ้ายกลาง
ที่ผายแล้วได้มันพังตู้แล้วมันพังตู้แล้วสายกลางสายกลางเร็ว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 พี่
มามามา
เดี๋ยวผมอ้อมทางนี้ก่อนนะ
อุ้ย
อย่าวัน
มันเดินอ้อมพี่
โอ้ย
มันไกลเกินไปอ่ะ
โอ้ยพี่
ได้ได้
เออ
เฮ้ยกดโล่แล้วกดโล่แล้วพี่มาตันพี่
ผมมีไม้
เอ้ ย
พี่ผมมีไม้พี่ตู้เดิมตู้เดิม
ผมอยู่ดีแล้ว
ตู้เดิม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 
ผมต้องมุดผมต้องมุดไอ้เหี้ยไม่ไหว
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
มันโอกแล้วมันโอกแล้วขวาบนขวาบน
พี่กลับมาตู้เดิมได้ปะ
ผมไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหว
ผมฉีดยาอยู่นะ พี่กลับมาตู้เดิมได้ปะ
เฮ้ยเกาะ เฮ้ยผมอยู่ตู้ขวาบนเนี่ย
ไม่พี่กลับมาตู้เดิมดิ
แป๊บนึงพี่มันไกลเกิน
ลอง น่ะพี่เออเร็ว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 
ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้
ตู้เดิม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 พี่
ย เฮ้ย
เร็วเร็ว พี่อ้อมแบบรอบใหญ่ๆก่อน แล้วพี่ไม่แปะยันเราโอ้ยงกอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยมันสะบัด สะบัดผมสะบัด เฮ้ยมันกลัวตู้แล้วนะ มันไปแล้วเฮ้ยกูใช้ยาก่อนยากูอยู่ไหนวะเมื่อกี้
ไม่มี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 ยามันหายไปพี่เคยดูดาวยูซีมีป่ะนั่นแหละนั่นแหละพี่
เฮ้ย พี่ใช้ยาโอ้โหจบแล้วเฮ้ย
พี่เคยดู
วันอาทิตย์เนี่ย
ไม่พี่เคยดูนาวยูซีมีป่ะที่มันแบบว่าเสกของแบบว่า
โอ้ย
หายไปอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ คุณโรสวัสดีครับคุณโร คุณโรจังสวัสดีครับ ไม่เจอนานเลย
เฮ้ยพี่ผมโดนตีอีกแล้ว
ช่วงนี้ไม่เห็นเล่นโฮมเลย
พี่มันไล่ผมเปล่าวะ พี่มันไล่ผมพี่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 
เฮ้ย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 อะไรกูพี่
พี่ พี่พี่ผมอยู่ตู้พี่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 อยู่ตู้พี่
ไม่เอาผมวะเฮ้ยมันไม่เอาวะ
มันไปไหนไม่รู้ว่ะเอ้ยมันอยู่หน้ามันอยู่
มันกลัวดอนตันตู้เว้ยมันกลัวดอนตันตู้
มันอยู่
มันกลัวดอนตันตู้เว้ย
มันอยู่หน้าผมอยู่หน้าผม พี่ละไม้ผมไม่มีขอไม้หน่อย
ไม่มีเหมือนกันเนี่ย
เอ้าพี่
เอาแล้วเพื่อนลากมาเฮ้ย
เอาอะไรกูเนี่ยไม่มันลงไปเฝ้าเครื่องพี่ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเครื่องมันบั๊กเลยแล้วเนี่ย อ๋อเพิ่งปรับ ปวดเป็นไรบอย เล่นนะแต่คนละเวลาเอาเหรอ
อยากให้มีเซอร์เมียนะยามนะฮะ
เฮ้ยผมมีหวายแล้วมะ
ผมมียันว่ะ
เออเซอร์เมียนะยามเดี๋ยวเฮ้ย ตามผมอยู่หน้าโบสถ์เฮ้ยไม่มันตามเพื่อนนี่หว่า
ผมสวดพี่ผมสวด
ผมช่วยไม่ได้แล้วนะอันเนี้ยคือผมโดนสวนก็คือผมตาย
อะไรอ่ะพี่โอ
อ่ะช่วยหน่อยก็ได้วะบอนี่ล่ะบอบอ
้
เอาหลงทางอะดิ
สวดสอนอยู่กับยูรีพี่ ฟังก่อนมึง เพื่อนมันไม่มาให้เราตันตู้ไงเพื่อนไม่รู้เรื่อง
เจนตายปะด่ะจะบอกนะ ตายปะวะ
มียาวะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
พี่มียาพี่มียาอยู่มาลากา
ผมกำลังไป
พี่แต่ผีมันมาผีมันอยู่นี่
เอ้ยเอาออกไปก่อน
เอาไปแล้วพี่ ผีไล่ยูรีพี่ผีไล่ยูรี ผีไม่สนใจพวกผีไม่สนใจพวกเราสองคนเลยวะ
ผีเจน
แฝดสยองไอ้เหี้ย นี่มึง
แฝดนรก
ถ้ามันมีตู้เยอะกว่านี้นะกูบอกเลย
สวดสวด เยดา มีสองดอนดับเบิลดอน เฮ้ย เอามาข้างหลัง
เอาพี่ reflex ไวจัด พี่มันเปียกปอนพี่มันเปียกปอนพี่มันขาวแล้วมันขาวมันขาวมันขาวพี่สวดได้เลยพี่ทั้งวันทั้งคืนเลยพี่
ไม่ได้พี่มันยืนเอ้ยมาแล้วไปแล้ว
พี่แสดงว่ามันเฝ้าเครื่องเนี่ยมันต้องฟาร์มนะ แปลกๆแล้วอยู่ดีมึงเฝ้ากูทำไมครับ
ใช่ โยนยังไงให้มันไม่เด้งไปข้างหลังวะ
โยนให้มันเด้งไปข้างหน้าไงพี่
อ๋อโยนข้างหลังอย่างนี้หน่อย
ใช่ใช่ เฮ้ยพี่มียาอีกพี่เอาปะอยู่ดีอยู่ดี
ไม่เอาให้ยูริก่อน
มาให้อยู่ดีก่อนแต่เลือดผม50นะผมน่าจะใช้ก่อน
เฮ้ยผมก็ได้ยานี่
พี่เอาวางไว้ไหนเดี๋ยวผมไปใช้เดี๋ยวผมไปใช้
ซ้าย ซ้ายบนซ้ายบน
เพื่อนมันจะใช้หลอดไหน พี่ว่าเพื่อนมันใช้หลอดไหนโอเคผมใช้หลอดขวาบนแล้วกัน
เจนอีตาโหก็สองตัวนี้มันเล่นอะไรกันเฮ้ย เมื่อกี้ผมจู๊กันนานอยู่นะเธอตันตู้ตันตู้แม่
ใช่กลัวตู้วิ่งอ้อมใหญ่ด้วย แต่แม่งถ้าโรงพยาบาลบีโรงพยาบาลเอนะ มันเอ้ยเพื่อนเพื่อนบอกเฮลมีพี่ผมไปสวดนะ
ผมสวดอยู่ผมสวดอยู่พี่
ได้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 ปล่อยมันตายห่าไป ผมว่าเราสองคนก็เอาอยู่ว่ะคนหนึ่งตันคนหนึ่งต่อยว่ะ
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ชัวร์
ใช่
เฮ้ย ไม่มาไม่มา
พี่ผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้
พี่ต้องมาหลบหลังผมมาเฮ้ยพี่เพื่อนมันตายแล้ว เอาเฮีย
เอาแล้วเราติดเครื่องทำไมอ่ะ
เอ้าผม
เอาพี่
skill check ติดแกผมชินว่ามัน
พี่เอาดิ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 
เอาผมดักอยู่ผมดักอยู่พี่เอาเอ้ยมันดัก
เอาอะไรอ่ะเฮ้ย
เอาดิพี่ตามมา ผมมีอีกสองหมัดพี่ผมมีอีกสองหมัด บอนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
ตีหมัดพี่ตีหมัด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  คืออย่า
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วซ้ายซ้าย
พี่ผมไม่มีของอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
เอางงงงงง เฮ้ยมันลงไปข้างล่างแล้วพี่ผมไปหยิบวิญญาณเพื่อนกัน
พี่เราต้องฟาร์มหาประคำกับอันนี้มาสี่หมัดแล้วอ่ะพี่
ข้างบน ได้
ขาดอีกหกหมัดอ่ะ
ถือน้ำมนต์ก่อน
ใช่ไหมโคตรเยอะไอ้สัตว์
ไปไหนของเขาวะ
น้ำ ผมสี่เดี๋ยวผมสามหมัด สี่นะสี่ พี่มันเฝ้าวิญญาณพี่มันเฝ้าวิญญาณ
เอ๊ะ ใช่ใช่ อันนี้แหละประคำสาบแน่นอน
พี่งั้นเรา
ประคำ โอ้ยผมมีน้ำมนต์สองพี่มา
พี่ สวยพี่
อันติใส่ผม ผมลากไปให้เอ้ยมันไม่เอา
ลากอะไรอะผมไม่ได้มีอะไรเลยพี่ พี่มันอยู่ซ้ายบนกับผม พี่ชาย เข้าตู้ผมเข้าตู้ผมเข้าตู้ผมเข้าตู้ ไอ้เหี้ยเอ้ยผมโดนหลักพี่
เพื่อนตายในโบสถ์เหรอวะต้องไปชุบเพื่อนแล้ว
ใช่พี่ใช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 ่
มียาหน้าโบสถ์อะยาหน้าโบสถ์ เออเออ
ผมหยิบยามาเตือนแล้วพี่ เขาลงเขาลงพี่เขาลงเขาลง เฮ้ยเอ้ยประคำมันไม่มีจริงเหรอวะ
เฮ้ยอยู่กับผม
กูมีวัตเชอร์เนี่ย
เจดีเจดี
พี่ผมมีไม้อ่ะพี่ผมมีไม้อ่ะ
ผมไปโดดขวาบน
พี่ผมโดนอุดหู
อู้ผมวิ่งถึงผมวิ่งถึงผมวิ่งถึงถึงก็เฮียแล้ว
ได้พี่ชุบเลยนะ
วิ่งถึงอยู่
พี่ชุบเลยพี่ชุบเลยเดี๋ยวผม
เอ้ยผิวไหวทางสายน้ำพลิกไหวทางสายน้ำ
พี่ชุบเลยเดี๋ยวผมตีมัน
ผมโดด เฮ้ยมันเฟดว่ะพี่
ได้ได้ได้ผมบล็อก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 
วะ โอเคผมช่วย
พี่มันโดนผมตีมันโดนผมตีพี่มันโดนผมตี
สวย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 
มันโดนผมตีสองทีพี่ชุบเลย
เออขึ้นมายูริ ปาสี่เหลี่ยม เฮ้ยเฮียมันตาม ยูริมันตามยูริ ยูริไปไหนวะ
ไม่รู้พี่
ไปซ้ายหรือขวาไม่รู้อะ
ผมเล่นดอนเด็ก เฉยต้องพันสายสิญจน์เนาะพี่
น้ำมนต์เฮ้ยเพื่อนติ๊กอยู่ขวาเหรอ
บทใหญ่แล้วกัน อยู่ล่างเหมือนอยู่ล่าง
เฮ้ยมันลงมาโดดขวาล่าง โดดขวาบนน้ำมนต์หนึ่งสอง สามบอด
ได้พี่นับเป็นห้าหมัดเล่าห้าหมัดเล่าห้าหมัดเล่า
อยู่ขวาล่าง ถึง
น่าจะหกแล้วล่ะหกเล่า
เฮ้ยยูริไม่ใช้ยาเหรอวะ
ยามันมีนะเว้ยอยู่
สวัสดีครับพี่สาลี่
ยามันมีแต่ทำไมมันไม่เอาวะ
ยาอยู่หน้าโบสถ์อ่ะ นั่นเด็
เฮ้ยพี่มันมีมันพี่มันมีหมัดสองพี่เอาเปล่าพี่มาเอาเร็ว
เนี่ย สายสิญจน์ก็มี
พี่มาเอา
พี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่สายบนสายบน
โอเค
แล้วผีมันอยู่ไหนตอนเนี้ย
น่าไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเพื่อนไม่ติ๊กเลย เฮ้ยมีสองหลอดผมฉีดแล้ว
ทั้งวัน คิดทำไมอ่ะ
ถ้าผมเล่น50พี่
โอ้แค่นี้ก็เจ็บ
เนี่ยยูริเออฉีดฉีดฉีด
พี่ไปเอาพี่ไม่พี่ไปเอาสายบนพี่ไปเอาสายบนก่อนพี่ไปเอาสายบนก่อน
โอเคโอเคโอเค
ประคำประคำประคำสอง เราซัดมันอีกชุดหนึ่งแล้วเราก็นั่นแหละเราก็เส้นไปก่อน นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาวนอยู่นี่
อ้าวโดนไอ้สินเหรอเฮ้ยโดนไอ้สินตายแล้วน่ะขึ้นมาโบสถ์แล้ว ดักต่อยมาล่วงแล้ว
พี่เอาพี่เอา
บอเรียบร้อย เฮ้บอย
โดนดูโอนรกแตกไปพัดบูมไม่สัตว์
โคตรโกงดอนสองคนอ่ะ
<laughs> ทันสู้
ผีแม่งไม่เอาเลย ผีวิ่งไปเอาคนอื่นดีกว่า
ผีมันวิ่งหนีเลยดอนตัวไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย